ไปได้ไปได้ <Okay. S 1> ไปได้ไปได้เลย <c oughs> นี่นายอะนายอ่ะนายเอาอะไรมานะ <c oughs> มาดูสินายมาผิดอะไรหรือเปล่านะ <c oughs> นายผิดแล้วล่ะ ไม่หาตัวมาไปอันนี้ก็ทำลายทิ้งนายน่ะเราลำโทษสเถอะกลมลงซะกลมลงก้มลงคนอื่นฉันไปต่อแล้วครับเอดี LD สะโพกได้นั้นนี่เหรอเองมองละของเมืองวะ a hey.